สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ช่องสาวน้อยในชนบทจะมารีวิวค่ะ มารีวิวห้องกักตัวนะคะ กลับบ้านค่ะ กลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะคะ ต้องกักตัว14วันค่ะ มาชมห้องกักตัวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ที่กักตัวเป็นของโรงแรมนะคะ โรงแรมแห่งหนึ่งของเทศบาลนครสกลนครค่ะ ความพร้อมของแต่ละจังหวัดก็ไม่เหมือนกันนะคะ ของเทศบาลนครสกลนครพร้อมมากๆเลยค่ะ ห้องหนึ่งนอนได้2ท่านนะคะ บรรยากาศบริเวณห้องกักตัวก็จะประมาณนี้ค่ะ ของเทศบาลนครสกลนครนะคะ เป็นโรงแรมค่ะ มีแอร์ มีตู้เย็นนะคะ มีแอร์นะคะ มีตู้เย็นค่ะ มีน้ำดื่ม พร้อมทุกอย่างค่ะ ของเทศบาลนครสกลนครนะคะ ของจังหวัดสกลนครค่ะ มาชมห้องน้ำกันเลยค่ะ ห้องน้ำก็โอเคค่ะ ได้มาตรฐานค่ะ มาตรฐานของโรงแรมนะคะ รัฐบาลเจ้าหน้าที่คุณหมอนางพยาบาล ทุกภาคส่วนดูแลผู้กักตัวอย่างเต็มที่ค่ะ ขอบพระคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลหรือรัฐบาลนะคะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้เลยค่ะ บรรยากาศที่กักตัวของเทศบาลนครสกลนครนะคะ ห้องหนึ่งนอนได้2ท่านค่ะ คือไม่แออัดนะคะ ไม่แออัดไม่อึดอัดค่ะ ห้องใหญ่กว้างใหญ่ค่ะ ห้องใหญ่ ห้องสวยค่ะ อุปกรณ์พร้อมนะคะ มีทีวีค่ะ มีทุกอย่างค่ะ บางจังหวัดก็ผู้ติดเชื้อเยอะใช่ไหมคะ ก็อาจจะแออัดหน่อยเนาะ แต่ของเทศบาลนครสกลนคร ผู้ป่วยหรือผู้กักตัวอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเป็นต่างจังหวัดนะคะ แต่ละจังหวัดก็ความสะดวกความสบาย อะไรหลายๆอย่างอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ต้องเข้าใจด้วยเนาะ บรรยากาศการกักตัวก็ประมาณนี้ค่ะ ของเทศบาลนครสกลนครก็อาจจะเป็นโรงแรมนะคะ มีความสะดวกสบายค่ะ สำหรับคลิปนี้ช่องสาวน้อยในชนบทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe นะคะ แล้วอย่าลืม กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ กดกระดิ่งให้ดังๆเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย กักตัววันแรกวันที่30มิถุนายน2564นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ